สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีทั้งภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศที่น่าสนใจกำลังเข้าฉายอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณรุติธรรมครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ 50 บาท คุณดาดาโพ 50 บาท คุณนพดล 25 บาท คุณธนงศักดิ์ 100 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณวราวุฒิ 25 บาท คุณพิพัฒน์ 20 บาท คุณอนงค์ 200 บาท คุณฉลอง 300 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท คุณบัณฑิต 99 บาท และคุณมน 50 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 13 พฤษภาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับ Tarot ไพ่เรียกผี ภาพยนตร์แนว horror จากค่าย Sony Pictures เรื่องราวของปีศาจร้ายที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากไพ่ต้องคำสาปโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 8 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 20.2 ล้านเหรียญก็เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างน้อยเข้าฉายเพียง 2 สัปดาห์ตอนนี้ก็คุ้มทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Challengers ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่าย MGM และ Warner Brothers ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเซนไดยากับเรื่องราวรักๆใคร่ๆในวงการเทนนิสโดย Challengers เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 26 เมษายนใช้ทุนสร้างไป 55 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 68.6 ล้านเหรียญเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 110 ล้านเหรียญครับถึงจะคุ้มทุนก็ถึงแม้ว่ารายได้ตอนนี้อาจจะดูน้อยไปนิดนึงแต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเส้นทางที่จะคุ้มทุนได้อยู่ครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ The Fall Guy Stuntman คนจริงภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Universal Pictures กับการประชันบทบาทกันของ2นักแสดงยอดฝีมืออย่างไรอัน กอสลินและเอมิลี่ บลันต์โดย The Fall Guy เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมใช้ทุนสร้างไป 125 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 103.7 ล้านเหรียญครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับรายได้ถ้าเทียบกับทุนสร้างแล้วก็อาจจะดูน้อยไปนิดนึงแต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเส้นทางที่จะคุ้มทุนได้อยู่ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันครับกับ Abigail ภาพยนตร์แนว horror thriller จากค่าย Universal Pictures เรื่องราวความวุ่นวายของแก๊งอาชญากร ที่ดันไปลักพาตัวเด็กสาวที่เป็นแวมไพร์มาเรียกค่าไถ่โดย Abigail เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 19 เมษายน ใช้ทุนสร้างไป 28 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 37.5 ล้านเหรียญ ตรงนี้ก็เข้าฉายมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ รายได้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ ส่วนเรื่องนี้หนักกว่า Abigail อีกครับ กับ The Ministry of Ungentlemanly Warfare แสบจรชนคนพลิกโลก ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่ายไลออนเกตผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของกายริชชี่ที่ได้เฮนรี่คาวิลมาแสดงนำ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน ใช้ทุนสร้างไป 60 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ 21.1 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้เข้าฉายมาประมาณ 4 สัปดาห์แล้วนะครับ แต่รายได้ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางที่จะคุ้มทุนเลยครับ ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Civil War วิบัติสมรภูมิเมืองเดือด ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากค่าย A24 ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกา ผ่านมุมมองของนักข่าว โดย Civil War เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนครับ ใช้ทุนสร้างไป 50 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 107.7 ล้านเหรียญเท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ Civil War คุ้มทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ว่าเรื่องนี้จะทำกำไรให้กับทาง A24 ได้มากน้อยขนาดไหนครับ ส่วนเรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้ครับ วันที่ 16 พฤษภากับ Monkey Man ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากค่าย Universal Pictures เรื่องราวของชายที่ตามล้างแค้นให้กับแม่ของเขา โดย Monkey Man เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนแล้วครับ ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 10 ล้านเหรียญเท่านั้น ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 33.7 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ได้กำไรหายห่วงไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มเล็กที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ feel ประมาณจอห์นวิกภาคแรกๆฮะ เรื่องนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าฉายบ้านเราวันพฤหัสที่ 16 พฤษภาคมนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ก็ไปติดตามชมกันได้ครับ ส่วนนี้โอ้โหทำไมมันลุ้นยากลุ้นเย็นลุ้นเหนื่อยจังเลยครับกับ Ghostbusters Frozen Empire มหันตภัยเมืองเยือกแข็งภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Sony Pictures ครับเรื่องราวของเหล่า Ghostbuster ทั้งสองรุ่นที่ต้องมาร่วมมือกันต่อสู้กับเหล่าปีศาจร้ายที่ถูกปลดปล่อยออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมแล้วครับใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 198.3 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้ 200 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ซึ่งก็ลุ้นมาหลายสัปดาห์มันก็ไม่ถึงสักทีฮะ นี่ก็ขาดอีกประมาณล้านล้านกว่าฮะ <laughs> คือกำไรในภาคนี้ไม่หวังแล้วนะครับ ก็ขอให้เขาคุ้มทุนก็โอเคแล้วฮะ ขาดอยู่นิดๆหน่อยๆครับรายได้ก็เริ่มที่จะไม่ขยับแล้วฮะเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะ 200 ล้านเหรียญได้หรือยังครับ มาดูทางฝั่งหนังทำเงินกันบ้างแล้วกันครับ เริ่มจากเรื่องนี้ฮะกังฟูแพนด้า 4 การกลับมาอีกครั้งของแอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย DreamWorks และ Universal กับเรื่องราวการต่อสู้ครั้งใหม่ของเจ้าแพนด้าโป โดยกังฟูแพนด้าในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป 85 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 529.2 ล้านเหรียญครับ สัปดาห์ล่าสุดยังเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 9 ล้านเหรียญนะครับ ก็ยังคงเป็นแฟรนไชส์ที่ทำเงินให้กับทาง DreamWorks และ Universal ได้อยู่ครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Dune Part 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟจากค่าย Warner Brothers ที่สร้างขึ้นจากนวนิยายสุดฮิตของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ต Dune Part 2 นี่เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะครับ ใช้ทุนสร้างไป 190 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 708.8 ล้านเหรียญครับ ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้รายได้จะเริ่มนิ่งแล้วนะครับสำหรับ Dune Part 2 เก็บเพิ่มมาได้อีกไม่ถึงล้านเหรียญแล้วครับ แต่ก็ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี 2024 อยู่ในขณะนี้ครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าในปีนี้จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนที่สามารถทำรายได้แซง Dune Part 2 ได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ยังตามหลังอยู่อีกเยอะครับกับ Godzilla x Kong The New Empire การกลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งของ 2 อสุรกายใหญ่ยักษ์จาก 2 ทวีป ผลงานจากค่าย Legendary และ Warner Brothers โดยภาพยนตร์นี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 29 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป 135 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 558.7 ล้านเหรียญ สัปดาห์นี้ทำรายได้เพิ่มมาอีกประมาณ 20 กว่าล้านเหรียญครับ ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 2 ของปี 2024 อยู่ในขณะนี้ ไปต่อกันกับภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในสัปดาห์นี้ครับ กับ Kingdom of the Planet of the Apes อาณาจักรแห่งพิภพวานร ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าผจญภัยจากค่าย 20th Century Studio ภาคที่ 4 ของหนังในแฟรนไชส์ Planet of the Apes ที่จะเล่าเรื่องราว 300 ปีหลังจากที่ซีซ่าได้จากไป โดยภาพยนตร์นี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 160 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 129 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 300 กว่าล้านเหรียญครับถึงจะคุ้มทุน ซึ่งทำรายได้เปิดตัวประมาณนี้ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยครับ ขึ้นอยู่ว่ารายได้จะแผ่วเร็วหรือว่าแรงต่อเนื่องได้นานขนาดไหนครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าลองมาลุ้นกันอีกทีครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ สัปดาห์นี้มีขยับอยู่ 3 เรื่องนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องหลานม่า ภาพยนตร์แนวดราม่าจากค่าย GDH ที่เข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนนะครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 337 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องเธอฟอแคช ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าเรื่องราวความรักระหว่างลูกหนี้และคนทวงหนี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 25 เมษายน ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 19 ล้านบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์เรื่องอนงค์ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จาก M Studio และ Workpoint เรื่องราวความรักระหว่างคนและผีที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 72 ล้านบาท ก็มีแววจะเป็นหนัง100 ล้านอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับอนงค์ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 13 พฤษภาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เธออยู่สูงบนท้องนภาเปรียบดังดาวสกาวบนฟ้า จะไม่ขอดึงเธอลงมาจะไม่ให้ความรักฉุดเธอลงมาสักวันหนึ่งจะดีให้พอแค่เพียงขอให้เธอนั้นรอจะดีให้พอให้สมกับดาวอยู่เคียงข้างเธอเสมอดาว